ความดีงามของแคลเซียมเสริมไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ อยู่ที่ผลลัพธ์เท่านั้น และผลลัพธ์มันจะดีไม่ดีก็คืออยู่ที่ว่ากระดูกเราเนี่ยสามารถนำเอาไอสารอาหารที่อยู่ในแคลเซียมชนิดนั้น เอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน มาดูเส้นกราฟความสูงของลูกชายนะคะ ตอนอายุ 13 ก็สูง 150 อายุ 14 สูง 158 มันดูเหมือนดีนะ ปีเดียวสูงเพิ่ม 8 เซน แต่สิ่งที่มันรู้สึกคาใจมากๆ คืออะไรรู้ไหม ถึงแม้ว่าจะสูงเพิ่มขึ้น 8 เซนใน 1 ปี แต่ความสูงของเขายังต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย เส้นประที่อยู่ในโซนพื้นสีเขียวอ่อน มันก็คือค่าเฉลี่ยความสูงของเด็กชายไทย การที่ความสูงเนี่ยต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้อง take action อะไรบางอย่างแล้วแหละ สมมติว่าความเป็นไปได้ของเขาคือสูงได้อีก 12-15 เซนใน 1 ปีจากนี้ไป และเมื่อเขาทาน boplus มันมีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยไปให้ถึงความเป็นไปได้ให้มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่ต้องการค่ะ และเมื่อครบ 1 ปีความสูงเขาเก็บสะสมมาได้ 12 เซน ผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่พอใจ แต่ก็มีแอบเสียใจนะคะ แอบเสียใจสัก 20% แล้วกัน แอบเสียใจว่าทำไมเราไม่ให้เขากินก่อนหน้านี้ทำไมไม่ให้เขาเริ่มกินตั้งแต่อายุ 11-12 ถ้าเขาเริ่มกินตั้งแต่ตอนนั้น ความสูงของเขาอาจจะมากกว่าความสูงปัจจุบันสัก 5 เซนก็เป็นไปได้ แต่นั่นแหละปัญหาของเราคือย้อนเวลาไม่ได้ สนใจอยากจะทาน Dr.BOPLUS ทักมาคุยกับพี่โหน่งก่อนนะในไลน์เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าถ้าน้องทาน Dr.BOPLUS ไปแล้วจะสูงเพิ่มขึ้นแค่ไหน ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามฟังคลิปนี้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ